I was growing up in Bangkok, but I never have really have a chance to travel to the south of Thailand or even the north of Thailand.
อย่างที่เพื่อนๆในโซเชียลเขาบอกเลยว่ารับบททูตแล้วหนึ่งนะฮะแหมต้องยกให้ลิซ่าเลยนะครับ งานนี้นี่กับบทสัมภาษณ์บทนี้นะฮะหลายๆคนน่าจะดูกันไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะครับทำไมถึงบอกว่าน้องรับบทท่านทูตนะฮะอ่ะน้องบอกว่าน้องเนี่ยเติบโตที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวภาคใต้เลยนะครับแล้วก็ภาคเหนือก็เช่นกันนะฮะน้องก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเลยอะไรประมาณนั้นนะแต่น้องบอกว่าตอนที่น้องถ่ายทำในส่วนของซีรีส์ The White Lotus นั่นเองนะครับแหมบอกเลยว่าซีรีส์กำลังดำเนินไปได้อย่างดีงามนะฮะทุกคนใครยังไม่ดูต้องไปดูนะฮะอ่ะแอบนอกเรื่องช่วยน้องโปรโมทหน่อยนะครับ <laughs> ก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะใน เอช บี โอ นั่นเองนะครับ เอช บี โอ Plus เนาะน้องบอกว่าระหว่างที่ถ่ายทำ The White Lotus เนี่ยน้องได้ใช้เวลาอยู่ภาคใต้นะครับค่อนข้างจะนานมากเลยจนน้องเนี่ยแหมตกหลุมรักภาคใต้ของประเทศไทยเลยครับทุกคนอ่ะก่อนไปกันต่อแอบเมาเล็กน้อยฮะเพื่อนๆเคยไปเที่ยวภาคใต้กันไหมครับส่วนตัวแอดเนี่ยเคยไปในส่วนของภูเก็ตเออรอบหนึ่งนะฮะแอดบอกเลยนะครับว่าโอ้ทะเลสวยมากทุกคนน้ำนี่ใสกลิ้งเลยนะฮะตอนนั้นได้ไปนั่งเรือด้วยนะครับเป็นเรือแบบสปีดโบ๊ทนั่งออกไปแล้วก็ไปดำน้องดำน้ำนะครับบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยนะฮะแหมอ่ะมาว่ากันต่อฮะหลังจากที่เมาเรื่องตัวเองไปเที่ยวมาเนาะก็น้องบอกว่าน้องเนี่ยใช้เวลาอยู่ภาคใต้นานเลยใช่ไหมครับน้องก็เลยอยากจะแนะนำนะฮะให้ทุกคนเนี่ยมาเที่ยวนะฮะที่บ้านของน้องนั่นเองน้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเทพนะจะเป็นภาคใต้นะหรือจะเป็นภาคเหนือนะก็มาเถอะนะฮะเพราะว่าแต่ละที่ที่พูดออกไปเนี่ยน้องบอกว่ามีบรรยากาศที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเรียกได้ว่าแต่ละภาคเนี่ยก็มีเสน่ห์ที่ต่างกันออกไปนะน้องก็บอกว่าน้องรักภูเก็ตรักกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่ด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะบอกว่าน้องเนี่ยรับบทท่านทูตจริงๆนะฮะงานนี้เนี่ยเป็นท่านทูตเลยนะฮะโอ้โหโปรโมทไม่หยุดนะฮะเรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสจะได้พูดถึงบ้านเกิดของตัวเองเนาะลิซ่าไม่เคยกักนะฮะจัดหนักจัดเต็มตลอดนะฮะรวมไปถึงเมื่อไหร่ที่มีโอกาสจะได้ทำงานแล้วมันมีบ้านเกิดตัวเองอยู่ใน เอ็ม วี เนี่ยน้องก็จัดให้นะฮะอ่ะพูดง่ายๆก็อย่าง Rockstar นี่แหละทุกคนก็คงเห็นกันไปแล้วนะฮะว่าน้องเนี่ยเต็มที่กับบ้านเกิดขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแรงผลักดันประเทศของเราจริงๆนะครับคือแอดรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่แบบ ส่งเสริมบ้านเกิดตลอดนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมาเที่ยวบ้านเราเยอะมากนะครับอย่างล่าสุดก็ที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ไม่รู้กี่ตัวแล้วแหละที่พูดถึง The White Lotus นั่นแหละที่บอกว่าโอ้โหยอดจองเริ่มเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นู่นนี่นั่นคือแบบว่าสุดยอดจริงๆนะครับดึงเงินเข้าประเทศเยอะมากแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วก็ทำให้คนหลายๆคนเนี่ยเขาตกหลุมรักคนไทยนะครับก็คือเขาเห็นน้องไงน้องเป็นแบบอย่างของความน่ารักนะครับก็ตกหลุมรักคนไทยกันยกใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าน้องทำอะไรเนี่ยก็นึกถึงประโยชน์ของบ้านเมืองตลอดนะฮะน่ารักจริงๆเลยอันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณลิซ่าจากใจเลยนะครับที่ ช่วยโปรโมทบ้านเราขนาดนี้นะฮะน้องน่ารักจริงๆนะครับอ่ะแวะมาเมาส์กันหน่อยก่อนก่อนที่จะไปนอนกันในวันนี้นะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดขอตัวไปก่อนสวัสดีครับทุกคน